Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ อยู่ใน recap เพลง Pray ของ one mil ไปถ่ายที่เชียงใหม่ใช่ไหมน้องไปเที่ยวเชียงใหม่อะเนาะเอออยากกลับบ้านอยู่นะอยากกลับแบบไปเที่ยวบ้านล่าสุดที่จะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับเพราะว่าแบบมีงานเข้ามาพอดีเออก็เลยอยู่อยู่รับงานก่อนอยู่เอาเงินแล้วค่อยโอนเงินให้พ่อแม่เอาเงินไว้ก่อนนะเนาะเดี๋ยวกลับบ้านเมื่อไหร่ก็ได้เนาะอยู่แถวเมย่าด้วยใครเป็นคนเชียงใหม่ใครเป็นคนเหนือยกมือขึ้นใครไปเที่ยวเมย่าบ่อยยกมือขึ้นหมายถึงผับข้างบนนะไม่ใช่หมายถึงข้างล่างเมย่านะพี่บุมเคยจะไปที่นึงของเมย่าแต่ว่าคนมันแน่นจัดอะแน่นเกินอะหรือมันไปช่วงเปิดแรกๆก็ไม่รู้คนแน่นจัดแน่นจนบอกว่าพี่บุมไม่อยากไปแล้วอะแต่แต่ว่าเอองานดีงานดีกันทุกคนอ๋อ เอาแล้วก็ทีเนี้ยบุมเห็นในคอมเมนต์เขาบอกว่าดีใจได้กลับมาคบกันเข้าหมายถึงแฟนน้องใช่ไหมที่ชื่อน้องโฟมใช่ปะเลิกกันไปอยู่พักหนึ่งหรือทะเลาะกันหรือมีปัญหาอะไรกันใช่ไหมถ้าตอนนี้กลับมาคืนดีกันโอเคนะคะ กลับมาแบบว่า keep ความสัมพันธ์แล้วก็แบบเปลี่ยนแปลงอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยังเข้ากันไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็พยายามปรับจูนกันให้ให้แบบว่าเข้ากันได้ เรื่องที่ผ่านมามันอาจจะทำให้แบบเข้าใจกันยากเออปรับจูนกันไม่ได้แต่ตอนนี้ถ้าได้กลับมาคืนดีกันก็แบบเออปรับจูนกันใหม่นะคะ เรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็ปรับจูนกันเนาะคือความรักก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะคือมันก็จะงงงงงบ้างอื่นๆบ้าง อาจจะแบบเป็นเรื่องไม่น่าทะเลาะกันดันทะเลาะกันบ้างผมเคยทะเลาะกับวองหนักมากแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่ไปกินข้าวหรืออะไรสักอย่างอ๋อเรื่องตื่นสายแล้วก็พูดว่าเออคนปกติเขาก็เลิกกันเพราะว่าเรื่องแค่นี้แหละอะไรเงี้ยเออมันก็จริงนะคือด้วยความอารมณ์ตอนนั้นทุกอย่างมันก็พูดออกมาได้หมดอะเนาะการเลิกกันนะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคู่นะคะ ที่กำลังมีปัญหาอะไรกันฝ่าฟันไปให้ได้นะคะ ถ้าเรารักกันจริงเชื่อว่ามันจะฝ่าฟันไปได้นะโอเคเพลงนี้นะคะ เพลงนี้คือเพลงอธิษฐานเนาะซึ่ง one mil ให้เนื้อร้องมาด้วย love you ขอบคุณนะคะขอบคุณศิลปินทุกท่านที่ให้เนื้อร้องแต่ส่วนของบูมเองอะบูมทำงานง่ายคือบูมเป็นคนที่ชอบอ่านเนื้อร้องใน recap อยู่แล้วใช่ปะละเออมันก็เลยทำให้เราทำงานง่าย แต่คนอื่นไม่ให้เวลาแต่พี่บูมไปขอเอง แต่บางเพลงที่แบบมันไม่สามารถหาเนื้อร้องได้จริงก็เลยเออตัดสินใจว่าไม่ทำดีกว่าเพราะบางทีมันจะผิดพลาดเยอะความหมายของเราก็จะแปลไปอีกแบบนะเคยมีคนนึงศิลปินท่านนึงมาเม้นบอกว่าโอ้โหเนื้อเพลงผิดหมดเลยพี่เยอะเลยพี่อะไรเงี้ยเออมันก็เลยทำให้ fail เนาะคนที่เป็นเจ้าของเพลงก็จะ fail ด้วยเนาะเราเองก็จะ fail ไปด้วยมันก็เลยไม่ดีนะเพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม Painkiller ทู ซึ่งเพลงก่อนหน้านี้เรียกว่า Loser ทู ไปแล้วเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงแล้วเขาพูด intro ขึ้นมาก่อนเลย I don't feel this way for so long ไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้วอะความรู้สึกนี้คือมันไม่รู้สึกมานานนานมากๆแล้วนะ That is how we gonna get through it ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันผ่านไป ความรู้สึกนี้ไม่รู้ทำยังไงให้มันผ่านไปได้ ต่อไป verse oh wake up then I gotta pray wake up พอฉันตื่นมาฉันก็อธิษฐาน ฉันต้องการอะไรฉันก็อธิษฐาน I pray for my people who really going through some shit ฉันอธิษฐานให้คนในครอบครัวฉันหรือเพื่อนๆฉัน my fam อะนะ ใครที่กำลังจะไปในทางที่ไม่ดีอะก็คืออยากจะให้กลับมา ใครที่หลุดไปในทางไม่ดีขอให้กลับมานะคนที่ไม่รักกูไม่มีสิทธิ์ คนที่รักกูคือไม่มีสิทธิ์เหมือนกันยิ้มชอบประโยคนี้นะ ถึงเป็นประโยคที่แบบปกติไม่มีอะไรแต่มึงรู้สึกฟังแล้วแบบคนที่ไม่รักกูมึงไม่มีสิทธิ์มาพูดมึงไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับกู มึงอย่าหวังมายืนข้างๆกูในวันที่กูนั้น win ในวันที่กูชนะมึงอย่าหวังเลยว่า ตรงเนี้ยจะมีมึงเพราะมึงไม่ได้รักกู กูจะมีแค่ครอบครัวคนที่รักกูเท่านั้นที่ยืนอยู่ตรงนี้กูแค่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินหูถล่มแกล้งทำเป็นแบบปล่อยผ่านสิ่งที่มึงพูดในเพลงอ่ะไม่จริงอ่ะพวกกูเลยไม่อินได้ยินนะแต่กูก็คือปล่อยผ่านแต่สิ่งที่มึงพูดอ่ะคือมันไม่จริงเลยในเพลงมึงเพิ่งเข้ามาในเกมมาใหม่สัตว์กูรู้มึงยังไม่ชินมึงเพิ่งเข้ามาแต่กูอยู่มานานละกูแบบว่าอยู่ตั้งแต่แบบว่าไม่มีอะไรเลยตอนนี้คือกูมีใช่ไหมแล้วก็มึงเข้าเพิ่งเข้ามาในเกมอ่ะเกม rap อ่ะยังไม่ชินหรอกอารมณ์ของมึงยังไม่คงที่อะไรกันเหมือนกับตอนที่กูรู้ว่าแฟนคนอื่นนะไม่ได้ซิงอันนี้เหมือน feel feel ตอนแบบว่าเด็กๆไหมเฮ้ยคนนี้ไม่ซิงหรออะไรเงี้ยคนนี้ไม่ไม่ซิงหรอโหแบบตื่นเต้นอะอย่างเงี้ยเนาะ now my phone ringing ตอนเนี้ยเสียงโทรศัพท์กูดังแล้วเขาบอกว่าเงินเข้าตอนตีหนึ่งอีกโอ้ยเหมือนกันเลยเงินเดือนพี่อูเข้าตีหนึ่งกันก็เข้าตีหนึ่งเหมือนกันแปลกเนาะเพราะอะไรไม่เข้าใจว่าทำไมเงินระบบอะไรเงี้ยมันจะเข้า run เข้าตอนตีหนึ่งแต่อันนี้เขาอันนั้นเป็นเงินงานแหละพอหลังจากคอนเสิร์ตเสร็จใช่ปะล่ะเงินก็แบบ iBanking เด้งเข้ามาเลย Switch my flow เป็นรอบที่สองทำให้พวกมึงอึ้งดิเนี่ยสลับ flow กูของกูเนี่ยเป็นรอบที่สองละพวกมึงอึ้งปะว่า flow กูไม่ได้มี flow เดียวสวิตช์ไปสวิตช์มาไปเรื่อยๆแบบไหนแบบไหนไม่ทำแบบเดียวกูทำไปเรื่อยอันนี้เรื่องจริงนะนี่มัน Dolce Gabbana และมึงน่าจะรู้ว่าไม่ใช่ Christian Dior ก็คืออันเนี้ยที่เขาใช้คือมัน Dolce Gabbana ใช่ไหมเอาจริงนะพี่บุ๋มมาดูไม่ออกแล้วของจริงของผมรู้แค่ว่าเออเราซื้อในช็อปแล้วมันของจริงนะอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ค่อยคลั่งแบรนด์พี่บุ๋มเป็นคนที่รักษาของไม่ได้เก่งมากพี่บุ๋มเลยเลือกซื้อธรรมดาดีกว่าเพราะว่าพี่บุ๋มเป็นคนที่ใช้ตลอดเวลาพี่บุ๋มกลัวกลัวเวลาซื้อแบรนด์มาแล้วอะมันจะสกปรกแล้วทำให้แบบราคามันตกไม่ใช่ว่าเราซื้อไม่ได้แต่เราซื้อได้แต่เรารู้สึกว่าใช้ของแบบตลอดเวลากระเป๋าเนี่ยพุบพับพุบพับเราใช้ไปสองสามพันก็พอละต่อไปนะเหตุผลที่กูซื้อแต่ designer bag ก็เพราะว่าแต่ก่อนกูนั้นไม่มีอีดอกที่กูใช้ของแบรนด์เนมอะเพราะแต่ก่อนไม่มีก็คือจบเหตุผลนี้ก็คือจบถูกปะเป็นพี่บุ๋มก็ซื้อถูกไหมก็ในเมื่อกูมีอะสามารถซื้อได้แล้วกูทำไมกูจะไม่ซื้อเพราะเมื่อก่อนกูไม่เคยมีเหตุผลง่ายๆเลยคนที่บอกว่าใช้แบรนด์เนมแล้วทำไมกูมีเงินซื้อนี่เอาละอารมณ์ขึ้นแทนกูรู้ที่มึงพูดน่ะไม่จริงมึงพูดพ่อยมึงปากพ่อยมึงบอกว่ากูไม่มีจะกินฮ่าปากดีไปว่าเขาไม่มีจะกินเอาตัวเองให้รอดไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเขาอยู่ในจุดของตัวเองอย่ามาสารแนเรื่องคนอื่นเขามึงบอกว่าทีมกูจะไม่ win แก๊งกูจะไม่ชนะอย่างนี้ใช่ปะมึงไม่ได้มาจากศูนย์จริงๆในขณะที่กูอยู่ใต้ดินทุกคนคำว่าจากศูนย์เนี่ยมันก็ยังแบบอยู่อันดับศูนย์แต่ใต้ดินคือใต้ดินกว่าศูนย์ถูกปะคือมึงว่าจากศูนย์นะไม่ใช่จริงไม่ได้จริงเลยมึงแค่แบบอยากแค่เอา story แต่จริงๆไม่ใช่หรือ story มึงกะว่าแบบกูมาจากศูนย์แล้วตอนนี้กูมีเปล่ามึงไม่ได้มาจากศูนย์จ้ะแต่กูเนี่ยจริงๆเลยกูมาจากใต้ดินยิ่งกว่าอ่า underground อ่ะกูเคยแบบเติร์กมาก่อนบล็อกกูก็เคย sprint อันเนี้ยไม่รู้บล็อกกูก็เคย sprint แปลว่าอะไรใครรู้มาบอกหน่อยนะคะตอนนี้ทัวร์อยู่ใน sprinter ทัวร์คือหมายถึงทำเพเดินทางใช่ไหมอยู่ใน sprinter sprinter เนี่ยมันแปลว่าผู้เข้าแข่งขันซึ่งบูมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นผู้เข้าแข่งขันในเกมหมายถึงทัวร์ไปเรื่อยทัวร์ไปตลอดไปเรื่อยๆแข่งขันเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ mood เขาได้ไว้โคตรฟินอารมณ์ได้ไว้คือสิ่งที่แบบมันสิ่งที่มากระทบจิตใจเราทำให้เรารู้สึกแบบมีความสุขอะฟินเปิดประตูมีแต่กลิ่นควันกัญชาทำกูบินก็ทำ high เลยนะจ๊ะกลิ่นนี่คือกินกัญชายื่น blunt มาให้กูซีดก็คือยื่นที่เป็นแท่งบอกไว้เลยกูไม่คิดอยู่ในสตูกูยังคีกยาก็คือยังแบบอยู่กับยาใช่ไหมแบบว่าสตู อาร์ ไอ พี ลีคิดก็คือ rapper ใช่ไหมคะ อาร์ ไอ พี แสดงความเสียใจ มึงไม่เคยอยู่ใน street มึงไม่เคยอยู่ในถนนเส้นนี้ ไม่เคยอยู่ในถนนตรงนี้เลย งั้นระวังตัวดีๆ ใช้ชีวิตให้มันพอดี ไม่ต้องไปเล่นกวนตีน อ่ะใช้ชีวิตให้ดีพอ ไม่ต้องไปแบบกวนตีนคนอื่นเขา เดี๋ยวเขาว่ามึงไม่ดี กูเป็นห่วงนะเนี่ย เดี๋ยวเขาว่ามึงไม่ดีนะ มึงอย่าไปกวนตีนคนอื่นเขา เดี๋ยวเขาว่ามึงอยากมี scene อยากอยากมีซีแสงกับเขาอะเนาะ เดี๋ยวกูยังจมอยู่ใน lean lean คือ sipping lean เนาะ อ่ะ lean กูหมายถึง codeine อะที่แบบทำให้แบบมึนเมา ที่มึงพูดในเพลง what you mean มึงหมายความว่าไงวะ อ่า มึงไม่มีทางอยู่ใน screen screen คือหน้าจอ มึงไม่มีทางแบบออกมาอยู่ตรงที่พวกกูอยู่ได้ มึงอยู่ในรูของมึงเถอะ ถ้าอยากรวยมันก็มีวิธี แต่ถ้า rap มันก็คงไม่ดีหรอก คือมึง rap อะไม่รุ่ง มันมีวิธีอื่น แต่ไม่ใช่ rap เพราะ rap มันไม่รุ่งสำหรับมึง กูอยู่ในเครื่องรถ วี หก วี หก คือรถรุ่นรถเหรอ กูจะซิ่งจนจบเพลงนี้ กูจะแดกให้แก้วนี้หมด หวังว่ามันจะไม่มีหกอันเนี้ยความงกเข้ามานะ กูจะไม่ปล่อยสักหยดให้มันหกเลยจ้ะ All the pain inside myself มันฝังอยู่ใน my soul คือหมายถึงว่าความเจ็บปวดทั้งหมดของฉันที่มันอยู่ในแบบว่าข้างในฉันเนี่ย มันฝังอยู่ใน my soul คือจิตวิญญาณของฉันมันฝังอยู่ในจิตวิญญาณ They said that love's a drug พวกเขาอะพูดว่าฉันรักยางฉันรักสิ่งมึนเมา I had to take it slow ฉันน่ะจะทำมันช้าๆ แบบค่อยๆ แบบเคลิ้มเคลิบเคลิ้มไปกับมันเพลินไปกับมัน vision กูเหมือนกับกล้องมันเปลี่ยนเป็น night mode vision คือวิสัยทัศน์นะของกูเนี่ยเปลี่ยนโหมดได้ ตอนกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ rapper คนไหนอยากเจอกับกูตืดตืดแม่กูจะฆ่าแม่งตายหมด rapper คนไหนอยากเจอกูใช่ไหมอ่ะกูจะฆ่ามึงตายหมดมึงจะไม่มีทางอยู่ในวงการนี้เห็นปะวงการนี้แม่งด้านได้อายอดถูกต้องอ่ะทุกบูพี่บุงว่ามันทุกวงการนะคนเรามันก็ต้องแบบอ่ะนิดนึงอะเนาะเออกูจะล่าแบงค์พันไปจนกูแก่หรือว่ากูลมหายใจหมดที่ชอบล่าไปจนกว่าจะตาย เย่เส้นทางนี้กูไม่ ride alone กูไม่ขี่คนเดียวกูไม่เดินทางคนเดียวแน่นอน I got my family and my bro pray to God I gotta make it home คือตอนเนี้ยฉันฉันมีครอบครัวแล้วมันมีพี่มีเพื่อนมีแก๊ง ฉันอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ประมาณว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนอะเวลาเราไปอยู่ด้วยกันอะตรงเนี้ยก็คือครอบครัวไอ้สมมติวังอยู่ที่ใช่ไหมแล้วพอบูมไปอยู่ตรงวังน่ะตรงนี้ก็คือครอบครัวของแล้ว คือบ้านแล้วเหมือนได้อยู่บ้านอะเหมือนได้กลับมาอยู่บ้านไม่ว่าตรงนั้นจะอยู่ที่ไหนแต่เราได้อยู่กับผู้คนแบบเนี้ยก็เหมือนได้อยู่บ้านแล้ว Love one mil love one mil pray I gotta make it home gotta pray gotta make it home keep praying keep praying คือแบบอธิษฐานต่อไปอธิษฐานต่อไป quit praying ก็คือออกมาจากเกมซะโอเคจบไปแล้วนะคะเพลงนี้เนื้อเพลงอ่ะเอาจริงนะบุมพูดตรงว่าเพลงนี้ฟังไม่ได้ยากนะคะบุมรู้สึกว่าถ้าคนทุกคนฟังไปแล้วอะแล้วก็แปลความหมายได้ไงก็คือซึมซับไปกับเพลง แล้วก็เข้าใจความหมายที่น้องเจต้องการสื่อแน่นอนนะคะเราก็อธิษฐานนะทุกวันนี้ก็อธิษฐานค่ะขอให้เงินเยอะขอให้งานเยอะขอให้งานจริงๆก็อธิษฐานน้องนะขอพบครอบครัวคนที่ดีคนเจอคนที่รักจริงแล้วก็อยู่กับเราบุมก็อธิษฐานแบบนี้เหมือนกันนะ ไม่ต้องการศัตรูอะเอาจริงๆมันเหนื่อยมันน่าเบื่อ มันก็แย่งชิงกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะจบไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และฝาก GOODHOOD BARBER ไว้ในอ้อมอกใจทุกคนด้วยค่ะบ๊ายบาย love you เจอกันใหม่คลิปหน้านะพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวบูมท้ายแต่วันนี้คือรีบลงก่อนนะคะเพราะบูมกลับจากที่ทำงาน <laughs> บ๊ายบาย.